ไปล้างแล้วเอามาหมักจ้า นางก็ได้ตากปลาไว้ในบ้านเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้อากาศแห้ง ตากไว้ในบ้านก็แห้งเด้อจ้ะเพื่อนๆ จ้า เบิ่งความแห้งเนาะจ้ะ นางก็เอาผึ่งไว้ 2-3 มื้อแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าก็ผึ่งไว้ในบ้านเนาะ นะ เพื่อนๆ จ้า ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ ปลา เอาออกมาเบิ่งนำกันจ้ะ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสิเอาไปตำป่นเนาะจ้ะ ตำป่น ตำแบบบ้านๆ เลยเด้อเพื่อนๆ ใส่พริกลงไป 2 ช้อนเลยเนาะจ้ะเนาะ นางมักกินเผ็ด นางใส่พริกผงเด้อเพื่อนๆ ปลาลงไปเลย <coughs> สมัครเราเพื่อนๆ จ้า ปรุงรสน้ำด้วยมะนาวเนาะจ้ะเนาะ เอาใส่หลายจักหน่อย น้ำปลาเพื่อนๆ ปลานี่เอือบอยู่แล้ว บ่ใส่น้ำปลาหลายดอก ซอสปรุงรส ซิมเบิ่งเพื่อนๆ แซ่บ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ทุกๆ คน มื้อนี้มากินข้าวกับแม่ดาเด้อจ้า นี่ได้นี่จ้าเพื่อนๆ จ้า ป่นปลาแห้งเด้อจ้า กะบ่แม่นปลาแห้ง ปลาไอ้สดนั่นแหละที่ดาซื้อแช่แข็งมาเนาะจ้า แล้วก็เอามาอันตากเป็นปลาแดดเดียวเนาะจ้า แล้วก็เอามาป่นผงเนาะจ้า ป่นแห้งๆ มากินแซ่บๆ นำกัน หิวเพื่อนๆ จ้า คิดพ้อสมัยแม่เพิ่นเฮ็ดให้กินเนาะจ้ะเนาะ ผักก็มีแตง ข้าวเหนียวก็นึ่งไมโครเวฟเด้อเพื่อนๆ เอ๋ย กินผักนำเนาะ มะเขือเทศนี่มาใส่เพื่อให้มีสีสันเด้อจ้ะ กินเป็นผักก็ได้แล้วแต่คนสิชอบเนาะจ้ะ เข้าติดมือติดมือ ป่นแห้งๆแบบนี้ดีเด้เพื่อนๆ เก็บไว้กินดน สิบ่เสียไวเนาะ เป็นการถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่ง จ้ำเอา ผักนี่เป็นผักไฮโดรเจนเด้อเพื่อนๆเอ้ย อันนี้เป็นมุมหนึ่งของแง่มุมหนึ่งของชีวิตเมียฝรั่งจนๆเด้อจ้ะเพื่อนๆ กินอยู่แบบประหยัดเนาะจ้ะเนาะ ผัวเลี้ยงบ่ดี <laughs> ใส่ผัก เอาผักคุยป่นเนาะ ไปเติมน้ำมาเด้ เมื่อกี้นั่นนะ เผ็ดเนาะจ้ะ อดบ่ได้ เดี๋ยวไปกินน้ำ ติดมือเนาะ เป็นคนกิน หิวหลายพี่น้อง ข้าวติดมือว่าซั่น เบิ่งนะ ข้าวหุงในไมโครเวฟเหนียวโพดมื้อนี้ กินน้ำนำ กินฟ้าวๆ กินไปกินมาก็ใกล้สิอิ่มเนาะ ตอนกินทีแรกหิวสั่นใส่ว่าซั่น เทิงจ้ำเทิงคุยว่าซั่น ผักก็งามๆ ผักเนี่ย ผักบ่ได้อันถืกดินจักเทื่อนี่ แตงก็กรอบๆ แล้วแต่หม่องข้าวติดมือนี่แหละ กินจนน้ำมูกย้อย เอาอีกคำหนึ่ง อิ่มแล้วเพื่อนๆ เอ้ย โอเคจ้า เพื่อนๆ จ้า นี่ก็นี่แหละเนาะจ้าเนาะ สไตล์เมียฝรั่งกินอยู่ง่ายๆ เมียฝรั่งจนๆ กินอยู่แบบบ้านๆ เนาะจ้าเนาะ การกินอยู่ก็แบบนี้แหละจ้า ไลฟ์สไตล์ก็แบบนี้แหละ บ่มีหยังหลาย บ่มีหยังหรูหราเด้อจ้า บ่สามารถสิกินหรูกินหราได้เนาะ ก็กินพออยู่ อยู่พอกินเนาะจ้า โอเคล่ะแม่ยายดาขอจบคลิปส่ำนี้เด้อจ้า จั่งใดก็ฝากอย่าลืมเด้อจ้า อย่าลืมเด้อจ้า กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แม่ยายดาแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจ สิได้มีแฮงกินต่อไปเนาะจ้ะเนาะ มีแฮงอยู่ มีแฮงสู้ต่อไป กะขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนหลายๆเด้อจ้า ที่เข้ามารับชมรับฟัง มือก็บ่ได้ล้าง เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า